ส่องๆ ณิชา โตโน่ ออกเดตดินเนอร์มื้อค่ำ หวานมดขึ้นจ้า แม้คู่ของโตโน่ ภาคิน และณิชา ณัฏฐณิชา จะไม่ค่อยมีโมเมนต์หวานๆ ฟินๆ ออกสื่อสักเท่าไหร่ แต่ถ้าได้สาดความหวานแล้วก็บอกเลยว่าฟินสลบกันไปเป็นแถว อย่างล่าสุด ณิชาเผยโมเมนต์หวานขณะควงแฟนหนุ่มไปออกดินเนอร์มื้อค่ำ ซึ่งฝ่ายหญิงได้ถ่ายคลิปฝ่ายชายเพื่อเก็บไว้เป็นอีกหนึ่งความทรงจำน่ารักๆ พร้อมใส่แคปชั่นเป็นรูปอีโมจิยิ้มกว้าง ที่บ่งบอกได้ว่ามีความสุขแบบสุดๆ หลังแฟนๆ ได้เห็นคลิปแล้วต่างก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมจิรูปหัวใจกันยกใหญ่